เราจะมาสาธิตการเล่นสงกรานต์ที่ถูกต้อง ก็ก่อนอื่นเลยขอแนะนำข้อแรก การปะแป้งที่ถูกวิธี ก็เราก็ควรไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายครับ เราควรปะแป้งแต่ละน้อยครับ ไม่ควรลวนลามมากมายขนาดนั้นนะครับ ส่วน จะปะมากหรือปะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะปะมากไหนแต่การปะแป้งที่วิธีนั้น ครับ แม่ หลังจากที่เราดูการทาแป้งที่ถูกวิธีไปแล้วก็จะมาดูการสาดน้ำของสงกรานต์กันนะครับ ว่าการเล่นน้ำที่ถูกวิธีนั้นจะเป็นยังไงกันนะครับ การเล่นน้ำที่ถูกวิธีนั้นเราควรไป รดน้ำเขาหรือว่าสาดน้ำเขาอย่างเบาๆนะครับ ไม่ควรสาดแรงไปครับ น้ำก็โอ้เย็น อย่าสาด จนเย็นมากไปนะครับ ก็ นั่นคือถูกวิธีแต่ผิดวิธีครับ คือการเล่นน้ำที่ผิดวิธีนะครับ เราไม่ควรใส่น้ำแข็งลงไป <laughs> ในน้ำครับ ไม่งั้นจะทำให้เลือดเราออก เลือดเราก็จะไหลออกมา มันจะทำให้ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเลือดไหลโอ้โหเลือด ก็คือว่า หวานว่าคือว่าการที่เรา แบบว่าเราขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าอะไรอยู่ยานพาหนะไม่ควรสาดน้ำแรงแล้วก็ใส่น้ำแข็งครับ จะเป็นอันตราย ต่อผู้ขับขี่ได้นะครับ เลือดก็ออกด้วย หนาวครับโอเคครับ เติ้ลเดินมาเลย
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมด และนี่
ต้องล้างตัวครับ
ต้องล้างตัว ให้ตายเถอะไอ้ ไม่งั้นไม่ออกครับเลือดนี่แบบสุดยอดกันเลยทีเดียว ว่าไงครับนักแสดง ไหวหรือเปล่า
ล้างตัวครับ ล้างตัว กางเกงในกูสีแดงแล้วอะ เกม